เที่ยวเฮฮากับภาษาไทย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนาอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับการแนะนำตัวนะคะ นักเรียนเคยไหมคะในหลาย ๆ ครั้ง เวลานักเรียนจะต้องไปเจอเพื่อนใหม่ หรือว่าย้ายโรงเรียนนะคะ จะต้องมีการแนะนำตัวเองให้คนอื่นได้รู้จัก แล้วเราจะพูดอะไรบ้างล่ะ จะต้องแนะนำตัวยังไงให้เขาสนใจเราให้เขารู้สึกประทับใจในตัวเรานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณนาจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้วิธีการแนะนำตัวในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ ทั้งแนะนำตัวหน้าชั้นเรียน แนะนำตัวกับคนที่เราเพิ่งเจอกันนะคะ หรือว่าจะเป็นการแนะนำตัวกับผู้ใหญ่นะคะ หรือแม้กระทั่งการแนะนำตัวเพื่อสอบสัมภาษณ์ ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนจะได้ใช้แน่นอนตอนที่นักเรียนเข้ามหาวิทยาลัย หรือว่านักเรียนไปสอบต่อในระดับชั้นม.4 นะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้อีกหนึ่งเรื่องก็คือการแนะนำตัวทางโทรศัพท์ เป็นทักษะพื้นฐานนะคะที่หลายๆคนนะคะ จะต้องเคยเจอแน่เลยเวลาโทรไปหาใครปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็รีบพูดข้อความของเราเลยโดยที่ลืมแนะนำตัวว่าเราเป็นใครนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าเราจะแนะนำตัวอย่างไรให้ถูกวิธี และเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีในการแนะนำตัวทุกๆ ครั้งค่ะ เพื่อทำให้ผู้ฟังนะคะ ได้รู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็สร้างมิตรภาพใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นเพียงแค่การแนะนำตัวเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูมิพัฒน์ ดาตุยาวัฒน์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ครับ อายุ 12 ปี มาจากโรงเรียนวัดเทพลีลาครับ งานอดิเรกนะครับ ฟังเพลง ส่วน แล้วก็ส่วน แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ
เป็นยังไงคะนักเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่เพื่อนเรามาแนะนำตัว นักเรียนเป็นกันใช่ไหม บอกมาซะดีๆ นะคะ เป็นกันทุกคนแน่ๆนะคะคุณครูเจอตลอดเลยเวลาที่เราเจอเพื่อนใหม่นะคะ เราก็จะเขิน แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าคนที่นั่งอยู่เนี่ยเพื่อนเราเนี่ยยิ่งเราสนิทด้วยรู้จักด้วยแล้วเพื่อนเขาแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนะคะ เราก็จะขำหลุดขำนะคะ เป็นปกติของนักเรียนเลยนะคะ แต่ว่ามารยาทแบบนี้นะคะ การแนะนำตัวหน้าชั้นเรียนไปขำไปเขินไปเนี่ยเป็นไงคะดูดีไหม ไม่ดีเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะครูมีเทคนิคในการแนะนำตัวอย่างไรนะคะ ให้ดูดีนะคะ แล้วก็ สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ฟังนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เวลานักเรียนเดินมาถึงหน้าห้องปุ๊บ นักเรียนก็สวัสดีสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ และแนะนำชื่อเราก่อนเลยนะคะ ชื่อจริงนามสกุลนะคะ ตามด้วยชื่อเล่น เผื่อที่คนอื่นเขาฟังเนี่ยเขาจะได้เรียกชื่อเล่นเราได้นะคะ เป็นการผูกมิตรอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการเรียกชื่อเล่นสร้างความคุ้นเคยนะคะ บอกอายุด้วย เผื่อบางคนนะคะเขาอาจจะเป็นรุ่นน้องเราหรือว่าเป็นรุ่นพี่เราเขาจะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้อายุมากกว่าเรานะ อายุน้อยกว่าเรานะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นข้อมูลพื้นฐานของเราเพื่อเป็นการ เปิดตัวตนของเราว่าเราเป็นคนแบบนี้นะ งานอดิเรกของเราเราชอบวาดรูปเราชอบร้องเพลงเผื่อมีเพื่อนคนไหนที่อุ้ยชอบร้องเพลงเหมือนกันเลยเดี๋ยวเย็นนี้เราไปคาราโอเกะกันใช่ไหมคะ เราก็เปิดทางเราชอบวาดรูปอาจจะเจอเพื่อนที่ชอบวาดรูปเหมือนกันแต่เราชอบวาดรูปการ์ตูนแอนิเมะนะแต่เราชอบวาดรูปแนวแบบว่า แนวการ์ตูนไทยๆแนวแบบการ์ตูนญี่ปุ่นก็ได้นะคะ ก็จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆจากงานอดิเรกนี่แหละค่ะนักเรียนเนาะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าละครที่ชอบดาราที่ชอบก็สามารถบอกได้นะคะ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชื่นชอบดาราไทย อาจจะชื่นชอบดาราเกาหลีก็อาจจะได้เจอแบบว่า FC ร่วมกันก็จะไปอยู่กลุ่ม FC ด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็คติประจำใจของเรานะคะ การบอกคติประจำใจของเราเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะคะนักเรียน เพราะอาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นที่เขาได้ฟัง อ๋อ นี่คือคติประจำใจของเขา เขาจะได้คิดตามนะคะ ว่าเขาสามารถเอามาปรับใช้กับเราได้อย่างไรนะและอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวผู้พูดเองจะได้เป็นการย้ำเตือนว่านี่คือคติที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตแต่ละคนแตกต่างกันค่ะและไม่มีคติไหนนะคะที่ไม่ดีเลย มีแต่คติที่เหมาะสมกับตัวเราแล้วเราชื่นชอบ ซึ่งคติอันนี้เราอาจจะไม่ได้คิดเองก็ได้ เราอาจจะไปหาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ไปฟังจากคนดังแล้วเราชอบแล้วก็เอามาใช้เป็นของเราได้นะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการ พูดแนะนำตัวหน้าชั้นเรียนนะคะ และมารยาทนะคะ คือให้นักเรียนพยายามยืนนิ่งๆนะคะข่มอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ จะเป็นการสร้างบุคลิกภาพให้ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแนะนำตัวที่ถูกต้องและเหมาะสมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ดัตถุยาวัฒน์นะครับอายุ 12 ปีครับ ชื่อเล่นชื่อกาตาร์ครับ มาจากโรงเรียนวัดเทพลีลานะครับ งานอดิเรกที่ทำนะครับ ก็คือฟังเพลง ดูหนัง แล้วก็วาดรูปนะครับวาดรูปเล่นแบบพวกวาดรูปทั่วไปในสมุดนะครับ ส่วน ข้อดีของการ วาดรูประบายสีแล้วก็ฟังเพลงนะครับ ก็คือมีเวลาว่างไม่ต้องเอาให้แบบว่าเวลาว่างมันไร้ประโยชน์หรือว่าไร้ค่าไปเปล่าๆนะครับ ส่วนเพลงที่ชอบนะครับก็คือ Seven Ring ของ Ariana Grande นะครับ เป็นเพลงเกี่ยวกับแบบว่าแบบเหมือนปลุกใจอะครับแบบฟังแล้วแบบเพลินๆอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ความฝันนะครับ ก็คือ การเป็นวิศวกรนะครับในการออกแบบต่างๆ ออกแบบโครงสร้างตึกพวกนี้นะครับ เพื่อที่จะแบบไปต่อยอดทำให้แบบว่าตึกทันสมัยขึ้นในอนาคตนะครับ คติประจำใจนะครับก็คือ อย่าหยุดคิดขอบคุณครับ เอ้ยเองวันนี้หน่อย ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อออมสิน
เหรอ
อร่อยไหม
อร่อยอยู่
โอ้นายอยู่ห้องไหน
แล้วอยู่ห้อง1/8เหรอ
โอ้เจอกันนะ
เออบ๊ายบายไปแล้ว
เมื่อสักครู่ได้เห็นตัวอย่างการแนะนำตัวตอนที่เจอเพื่อนใหม่หรือยังคะนักเรียน อ้าวเป็นไหมคะเวลาเราเจอเพื่อนใหม่แล้วเราไม่รู้จะแนะนำตัวอะไรไม่รู้จะพูดยังไงนะคะการเจอบุคคลใหม่เจอเพื่อนใหม่เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะคือตอนแนะนำตัวจะทำอย่างไรให้เขารู้จักเราให้ได้มากที่สุดและจะทำอย่างไรให้เขาเกิดความประทับใจกับเรานะคะเมื่อสักครู่นี้สองคนเข้ามานะคะเหมือนจะแนะนำตัวกันแต่เหมือนแค่ทักทายกันผ่านๆบางทีเราก็เคอะๆเขินๆเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรกันดีนะคะ แต่ครูมีเทคนิคมาให้ค่ะวิธีการแนะนำตัวเวลาเราเจอเพื่อนใหม่นะคะอย่างแรกเลยแนะนำชื่อของเราก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมสวัสดีเขาด้วยนะคะ และเสร็จแล้วนะคะแนะนำชื่อเล่นการบอกชื่อเล่นคนอื่นนะคะเหมือนกับที่คลิปที่แล้วที่ครูบอกไปมันคือการสร้างความคุ้นเคยให้กับผู้อื่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราเจอคนใหม่เราอาจจะถามข้อมูลส่วนตัวที่เป็นข้อมูลพื้นฐานนะคะนักเรียนเราจะไม่ถามอะไรที่แบบมันลึกจนเกินไปนะคะอย่างเช่นบ้านเธออยู่ที่ไหนล่ะเธอชอบเรียนวิชาอะไรหรอหรือว่าเธอชอบกิน น้ำเป๊ปซี่ไหมหรือว่าเธอชอบกินขนมหรือกินอาหารอะไรเราสามารถถามได้นะคะเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้กับเราให้เราได้ทำความรู้จักกันนะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้เขาก็ถามในเรื่องของฝนฟ้าอากาศก็สามารถนำไปถามได้นะคะนักเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างที่บ้านเธอฝนตกไหมเมื่อเช้าฝนตกอาจจะเป็นการเชื่อมโยงเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ผ่านมานะคะ แค่การแนะนำตัวกับคนที่รู้จักเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอนะคะนักเรียนเราต้องเพิ่มข้อมูลหรือว่าการพูดคุยเพื่อทำความรู้จักเพื่อเพิ่มความคุ้นเคยให้กับผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะและหลังจากนั้นหลังจากที่เราทักทายกันเรียบร้อยแล้วนะคะก็อาจจะบอกกันว่าโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันนะหรือถ้าเราเจอกัน ด้านนอกนะคะอาจจะไปเจอกันตาม งานอบรมต่างๆเวลานักเรียนได้เป็นตัวแทนไปอบรมที่อื่นๆแล้วไปเจอเพื่อนต่างโรงเรียน เราอาจจะขอ contact หรือว่าช่องทางการติดต่ออย่างเช่น Line Facebook นะคะ IG Twitter เราขอได้หมดเลย เธอเราขอ Line เธอหน่อยสิเอาไว้เราติดต่อกัน หรือเธอเราขอ Facebook ไว้หน่อยเราจะได้ติดตามซึ่งกันและกัน ก็สามารถขอได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนที่อยู่ในโรงเรียนเราอาจจะเพียงแค่ว่าโอเค เดี๋ยวเราไว้เจอกันนะ เพราะว่าอยู่ในโรงเรียนบางโรงเรียนนะคะ ขนาดใหญ่อาจจะคนเยอะอาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน ก็เราบอกก็ได้ว่าค่ะว่าเดี๋ยวไว้เจอกันนะนะคะ แล้วก็สุดท้ายอย่าลืมบอกเขาว่าเรายินดีมากๆนะคะ ที่ได้รู้จักกับคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ถูกต้องกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะแนะนำตัวกับคนที่เพิ่งรู้จักได้อย่างไรนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะ
เธอชื่ออะไรเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมชื่อออมสินครับนี่
เออ เราชื่อกาตาร์นะ
ครับ
นายมาจากห้องอะไรอ่ะ
เรามาจากห้องม.1/1ครับ
เรามาจาก1/8นะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับอากาศดีไหมครับ
ก็อากาศดีนะดูสิเมฆปกคลุมไปหมดเลย
ว้าว
เออแล้วก็นายเล่นเกมปะ
เล่นครับ
เกมอะไรเหรอ
ROV ครับ
เราก็เล่นเหมือนกันอ่ะไว้ครั้งหน้าเรามาเล่นด้วยกันนะแล้วก็เออบ้านนายอยู่แถวไหนอ่ะ
ครับ บ้านเราอยู่แถวรามคำแหงข้างนอกครับ
เออเราก็อยู่แถวๆนั้นพอดีแต่ทำไมพวกเราไม่เคยเจอกันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เออเดี๋ยวครั้งหน้าพวกเราค่อยเจอกันก็ได้นะ
ครับ
บ๊ายบายจ้า
เจอกันนะครับ
ครับเจอกันครับ
สวัสดีครับผมนายธีศักดิ์สังบัวแก้วจะมาจากม.1/1ครับ อยากสอบถามว่าพรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียนไหมครับผมได้ยินมาจากเมื่อเช้าว่าเขาไม่ใส่ชุดนักเรียนมาพรุ่งนี้ครับ
อ๋อพรุ่งนี้ใส่ชุดนักเรียนมานะคะ ตามปกติเลยนักเรียนเห็นไหมคะ วิธีการแนะนำตัวกับผู้ใหญ่นะคะ เวลาที่เราจะต้องมาหาคุณครู หรือว่ามาหาผู้ใหญ่เพื่อสอบถามรายละเอียด หรือว่าขอความช่วยเหลืออะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยคือมารยาทค่ะเดินเข้ามานะคะ อย่าลืมสวัสดีกล่าวทักทายผู้ใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็แนะนำตัวว่าตัวเองชื่ออะไรมาจากที่ไหนนะคะ ถ้านักเรียนอยู่ในโรงเรียนนักเรียนก็ต้องบอกว่านักเรียนมาจากห้องอะไรนะคะ ครูเขาจะได้ทราบว่าอ๋อเด็กคนนี้เป็นเด็กม.ต้นม.ปลายนะคะ อยู่ม.1 ม.2 ม.3 เผื่อข้อมูลที่จะต้องแจ้งไปเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วให้เราบอกว่าวันนี้หนูขอมาสอบถามเรื่องอะไร หรือวันนี้อยากจะมาขอความช่วยเหลือหรืออาจจะมาขอคำแนะนำอะไรก็ตามนะคะ ให้เราชี้แจงไปบอกไปว่า วันนี้เราจะต้องการมาทำอะไร แล้วก็บอกเรื่องราวที่เราต้องการจะสอบถามนะคะ แล้วก็ขณะที่ยืนคุยกับผู้ใหญ่นะคะ นี่แบบนี้เป็นมารยาทที่ถูกต้องเลยคือยืนให้สุภาพนะคะกุมมือไว้ตรงข้างหน้าก็ได้นะคะ เราจะไม่ยืนแบบนี้นะคะ หรือจะไม่ยืนเท้าแขนแบบนี้นะคะ อยากให้เด็กของคุณอาทุกคนนะคะ เป็นเด็กที่มีมารยาทที่ดีด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยในการแนะนำตัวเวลาเจอผู้ใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนนะคะทำให้ได้นะคะ แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยค่ะ แนะนำตัวค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ รัชยาวัฒน์ มาจากห้องม.1/8 ครับ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรคะ
จะมาสมัครเรียนครับ
สมัครเรียนแล้วหนูจบมาจากที่ไหนเอ่ย
จบมาจากโรงเรียนเทพลีลาครับ
ชอบวิชาไหนเป็นพิเศษไหม
ชอบ ไม่มีครับ
แล้วปกติงานอดิเรกหนูทำอะไรเอ่ย
เล่นเกมครับ
เล่นเกม แล้วจบไปเรียนจบแล้วหนูอยากจะทำงานอะไรไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังคิดไม่ออก
อันนี้หนูตั้งใจมาสมัครเรียนกับคุณครูไหมคะ
ไม่ครับ
เอ้า อ๋อ เมื่อสักครู่ได้เห็นแล้วนะคะ การพูดแนะนำตัวขณะที่นักเรียนจะไปสัมภาษณ์ เดี๋ยวนักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องไปเรียนต่อเนาะ แล้วก็จะต้องไปสัมภาษณ์เพื่อเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม.1 หรือม.4 หรือว่าระดับมหาวิทยาลัย การแนะนำตัว first impression นะคะ หรือว่าการเจอกันครั้งแรกเนี่ย จะต้องทำให้ผู้ที่พูดผู้ที่ฟังเราเนี่ยเขาเกิดความประทับใจด้วยนะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะพอเข้ามาปุ๊บ โอ้โห หน้าบึ้งตึงเลยอย่างแรกอันนี้ไม่โอเคเลยค่ะ นักเรียน ใครเห็นก็ ไม่ชอบ นักเรียนชอบคนที่หน้าบึ้งไหมคะ ถ้าครูบึ้งอย่างนี้ล่ะ ชอบไหมคะ กับแบบนี้ เห็นไหมนะคะ ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ แล้วก็เวลาเรามาถึงเนี่ย ปกติแล้วเวลาสัมภาษณ์เขาจะให้นั่งสัมภาษณ์กัน เพราะฉะนั้นถ้ามีเก้าอี้อยู่เราต้องบอกเขาว่าขออนุญาตนั่งก่อนนะคะ แบบนี้ หรือขออนุญาตนั่งก่อนนะครับ นะคะ พอเขาบอกว่าโอเคเชิญนั่งได้เราถึงจะนั่งได้นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นมารยาททางสังคมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็แนะนำตัวเอง ถ้าเขาบอกว่าให้เราแนะนำตัวเราถึงจะเริ่มแนะนำตัวเอง เพราะในบางครั้งนะคะ กรรมการสัมภาษณ์เนี่ยเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะให้เราแนะนำตัวก็ได้ หรือยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยกับเรา อาจจะกำลังทำภารกิจอย่างอื่นอยู่นะคะ ก็ต้องรอให้เขาบอกว่าโอเคแนะนำตัวได้เราถึงจะเริ่มพูดนะคะ วิธีการแนะนำตัว ชื่อต้องชัดเจน ชื่อนามสกุลนะคะ แล้วบอกที่มาของเราด้วยว่าเรามาจากที่ไหน แล้ววันนี้เรามาทำอะไรนะคะ อย่างวันนี้เรามาสัมภาษณ์เพื่อเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม.1 บอกวัตถุประสงค์ให้ชัดเจน หลังจากนั้นนะคะ การสัมภาษณ์สำคัญมากๆเลยคือมารยาทของนักเรียนค่ะ นะคะ อย่างเมื่อสักครู่นี้เห็นไหม ทำอะไรไม่ โอ้ นั่งพิง หน้าบึ้งตึง ถามอะไรก็ไม่อย่างเดียวเลยนะคะ เวลา เราจะไปสัมภาษณ์เราต้องเตรียมข้อมูลด้วยนะคะ อย่างเช่นงานอดิเรกเราชอบทำอะไรนะคะ หรือว่าเราชอบวิชาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เตรียมข้อมูลไปเพื่อให้มีเรื่องได้พูดคุยกับคนที่สัมภาษณ์ เราเป็นคนที่ถูกสัมภาษณ์ เราจะต้องพูดทำให้เขา รู้สึกอยากรู้จักเรา อยากที่จะยอมรับเราเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนของเขานะคะ ถ้าเกิดทำแบบเมื่อสักครู่นี้คุณครูบอกเลยว่านักเรียนสอบสัมภาษณ์ตกแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ มาบอกให้กับนักเรียนนะคะ การสอบสัมภาษณ์ที่ดีนะคะ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยคือความยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มเยอะๆนะคะ ยิ้มเยอะๆ แล้วก็ บุคลิกภาพนะคะ เวลานั่งต้องนั่งหลังตรงตลอดเวลานะคะ ถึงจะดูเกร็งไปบ้างนะคะ อาจจะผ่อนคลายผ่อนไหล่เราลงมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ ไม่แบบนั่งเป็นแข็งขยับไม่ได้เอาอาจจะวางมือสบายๆ เอามือวางประสานกันด้านหน้าไว้ที่ข้างหน้าของเราก็ได้ แล้วก็ผ่อนไหล่ของเรานะคะ ให้มันลงให้ดูสบายไม่ใช่แบบแข็งแข็งเป็นทหารแบบนี้ไม่โอเคนะคะ เพราะจะทำให้ผู้ที่เขาสัมภาษณ์เราเนี่ยเขาเกร็งไปด้วยนะคะ และขณะที่ตอบเนี่ยให้เราฟังคำถามเขาดีๆ แล้วก็ตอบไปทีละคำถามนะคะ ตอบเสร็จแล้วอย่าลืมครับ อย่าลืมค่ะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียน ให้พวกเราตอบขอบคุณครับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะด้วยนะคะ เป็นความน่ารักเป็นมารยาทของไทยนะคะ ครูมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวนักเรียนได้เห็นตัวอย่างที่ดีๆ อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนักเรียนจะสามารถเป็นคนที่ พูดสัมภาษณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูนะคะ การพูดสัมภาษณ์ แนะนำตัวตอนสัมภาษณ์แล้วก็พูดสัมภาษณ์เนี่ย วิธีการที่ถูกต้องนะคะ ว่าต้องทำแบบไหนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมนะถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขออนุญาตนั่งได้ไหมครับ
เชิญนั่งค่ะ เชิญแนะนำตัวได้เลยจ้ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์ ดัตถุยาวัฒน์นะครับ อายุ 12 ปี ชื่อเล่นชื่อกาตาร์ครับ มาจากโรงเรียนวัดเทพลีลาครับ
มาจากโรงเรียนใกล้ๆนี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงมาสมัครโรงเรียนนี้คะ
เพราะว่าใกล้บ้านครับ แล้วก็กิจกรรมค่อนข้างจะเยอะครับ คือแค่เราแบบ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือค่าเทอมค่อนข้างจะอยู่ในราคาที่ปานกลางนะครับ ใครก็จับต้องถึงครับ
แล้วงานอดิเรกทำอะไรเอ่ยปกติแล้ว
อ่า วาดรูปครับ ฟังเพลง แล้วก็ดูหนังพวกฝรั่งอะครับ เพราะว่าจะได้ฝึกภาษาไปด้วยในตัวครับ
ภาษาอังกฤษอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วก็ญี่ปุ่น อะไรเงี้ยครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะแล้วชอบวิชาอะไรเป็นพิเศษ
ชอบวิชาภาษาอังกฤษครับ แต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยรู้เรื่องบ้าง แต่ก็พยายามทำให้ได้ครับ
ถ้าชอบภาษาอังกฤษนี่โตขึ้นอยากเป็นอะไรเนี่ย
คิดว่าอาจจะเป็น มัคคุเทศก์ครับ ไม่ก็เหมือนจะเป็นนักธุรกิจแบบสื่อ ค้นคว้าการค้า อะไรอย่างงี้ครับ แบบสื่อต่อ สื่อสารต่างประเทศครับ ประมาณนี้ครับ
เหมือนแบบว่าเป็นการค้าระหว่างประเทศ
ครับประมาณนั้นครับ
แปลว่าชอบเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
ก็ประมาณหนึ่งครับ
แล้ว เรามีคติประจำใจอะไรไหม
ก็ครับคติประจำใจก็คือการเรียนรู้คือสิ่งที่ดีครับ
ดีมากๆเลยค่ะขอให้โชคดีนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ครับค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธวันฉัตรบุญมากนะคะ จากโรงเรียนเทพลีลาค่ะ ทางนั้นใช่คุณโรศินใช่ไหมคะ อันนี้คุณครูนายเองนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่นักเรียนมายื่นใบสมัครเรียนเอาไว้ค่ะ ครูจะโทรมาแจ้งนะคะว่าในวันที่ 1 สิงหานี้นะคะ ให้นักเรียนมารายงานตัวได้เลยนะคะ ใช่แล้วค่ะ วันที่ 1 สิงหานักเรียนเตรียมเอกสารมาให้ครบนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองมาด้วยนะคะ ใช่แล้วค่ะ สะดวกนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ในวันที่ 1 สิงหาเวลา 8 โมงค่ะ การแนะนำตัวทางโทรศัพท์นะคะ นักเรียน เราจะต้องบอกชื่อบอกที่มาของเราให้ชัดเจน เนื่องจากปัจจุบันนี้มีมิจฉาชีพมากมายค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นเราจะต้องบอกว่าเรามาจากที่ไหน และแจ้งวัตถุประสงค์ในการโทรครั้งนี้ให้ชัดเจน และการใช้ถ้อยคำนะคะ นักเรียนจะต้องใช้ถ้อยคำที่นุ่มนวล น้ำเสียงจะต้องนุ่มนวลนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนใช้คำสุภาพ ค่อยๆพูด พูดช้าๆ ชัดๆนะคะ หากนักเรียนขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่ แล้วเกิดไม่ได้ยินเสียงหรือได้ยินเสียงไม่ชัดเจน ให้นักเรียนแจ้งกับทางคู่สายว่ารบกวนพูดอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้การสื่อสารของเรานั้นต่อเนื่อง การสื่อสารของทางโทรศัพท์เนี่ยไม่ได้ยากเลยนะคะ อย่าลืมกล่าวขอบคุณทุกครั้งที่เราโทรศัพท์ค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำตัวในแต่ละสถานการณ์นะคะ นักเรียนจำกันได้ไหมคะ เทคนิคง่ายๆนะคะครูสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะแนะนำตัวไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตามนะคะ เทคนิคง่ายๆเลยค่ะ คืออย่างที่หนึ่งเราต้องแนะนำชื่อของเราก่อนนะคะ ชื่อจริงพร้อมกับด้วยชื่อเล่นนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะติดต่อเกี่ยวกับอะไรหรือเราจะทำอะไรนะคะเราก็ค่อยไปยังเนื้อหาที่เราตั้งใจจะสื่อสารกับผู้ฟังนะคะแต่ว่าการแนะนำตัวของเรานักเรียนอย่าลืมกันที่เราจะต้องบอกชื่อของเราเนี่ยเพื่อทำให้คนเขารู้จักถึงแม้ว่าคนคนนั้นเขาอาจจะรู้จักเรามาแล้ว แต่เป็นการทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าโอเค เราเองนะคะต้องการขอความช่วยเหลือหรือเราเองนะคะโทรมาเพื่ออะไรอย่างไรนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะครูอยากให้นักเรียนนะคะ ได้ลองแนะนำตัวเองอย่างน้อยก็พูดชื่อของตนเอง แล้วก็บอกชื่อเล่นนะคะ อย่างเช่น สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทวันฉัตรบุญมากนะคะ ชื่อเล่นชื่อนาค่ะ พูดแค่นี้ค่ะนักเรียนคะแค่ชื่อจริงกับชื่อเล่นเนี่ย ซ้ำๆบ่อยๆนะคะ อย่างน้อยให้เราได้มั่นใจกับชื่อของเรา บางคนแค่จะพูดชื่อเล่นยังแบบ เคอะคะเขินๆอยู่ก็มีค่ะ ซึ่งมันไม่ได้แปลกอะไร แต่วันนี้นักเรียนได้เรียนกับครูไปแล้วนะคะ ครูก็อยากให้พวกเราเนี่ยได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะ ไปปรับใช้แล้วก็ไปฝึกทดลองใช้กับตนเองนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวพวกหนูให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะ การแนะนำตัวก็หมดลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ที่เหลือก็คืออยู่ที่นักเรียนแล้วนะคะ ให้นักเรียนกลับไปฝึกเยอะๆนะคะ การพูดไม่น่ากลัว มีแต่ความสนุกสนานนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเยอะๆ เพื่อให้ผู้ฟังคนที่คุยกับเราเนี่ยเขารู้สึกผ่อนคลายนะคะ การพูดนะคะเป็นการผูกมิตรอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นนะคะ ฝึกพูดเยอะๆนะคะ เพื่อตัวของนักเรียนเองสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย